ดูจบไปแล้วครับภายในครึ่งวันเท่านั้นฮะกับนี่เลย Squid Game ภาคสองค่ะนี่กลับเข้าไปแก้แค้นหรือกลับไปให้มันแย่กว่าเดิมก็ไม่รู้ฮะหรือแท้จริงแล้วพระเอกคือพี่ชายที่ชาหรือเปล่าฮะเนี่ยก็จะลองครับไปเอามาแล้วกับซีรีส์เรื่องนี้แต่อยากจะบอกว่าภาคนี้มีความพิเศษในการที่ TikTok เขามีเกมให้เล่นด้วยครับเพื่อเผชิญการเป็นตัวละครใน Squid Game ด้วยสามารถกดเล่นได้เลยนะนี่ที่นี่เลยนะที่เห็นอยู่นี้เนาะจะบอกว่าฮะใครที่ดูซีรีส์นี้แล้วครับขอเตือนก่อนว่าใครที่ชอบแบบเคลียร์ให้ข้ามไปก่อนนะฮะส่วนตัวซีรีส์เองครับเหมือนจะถูกแบ่งออกเป็นสอง part ครับคล้ายๆกับ The Glory อะเนาะเออใครเคยดูบ้างนะฮะรอชมต่อปีหน้าเลยจ้ะนะครับแต่ใครที่ไม่รีบร้อนอะไรแนะนำก็ให้รอไปก่อนแต่ถ้าใครอยากจะดูเลยก็ดูเลยก็ได้ฮะแน่นอนครับตัวซีรีส์ตัวนี้ครับมีความต่อเนื่องจากภาคที่แล้วครับโดยตัวพระเอกในเรื่องนี้เนี่ยใช้เวลากว่าสองปีในการตามล่าหากงยูของเราไอ้คนที่พาเขาเล่นเกมเนี่ยฮะบอกได้เลยว่ากงยูเล่นได้จิตและชอบมากๆถึงจะโผล่มาตอนเดียวก็เถอะนะแล้วก็ส่วนตำรวจนะครับที่ได้แอบลอบเข้าไปตอนนั้นนะฮะแล้วก็ถูกยิงออกมาในภาคที่แล้วเนี่ยก็รอดชีวิตกลับมาเช่นกันผ่านคนที่ช่วยชีวิตนะครับบนเรือเอ๊ะแต่ว่าเป็นเหมือนจะอาจจะเป็น last boss ที่คนเนาะและก็มีโอกาสครับที่ตำรวจและก็พระเอกได้มาเจอกัน และก็กลุ่มแก๊งกู้เงินที่พระเอกเคยเข้าไปกู้เงินแล้วก็จ่ายไปหมดแล้วให้ช่วยตามหากงยูได้แหละแต่เหมือนว่าครั้งเนี้ยไม่ง่ายแน่นอนฮะแผนที่วางไว้เละไม่เป็นท่าครับจนนำไปสู่ครับพระเอกเนี่ยก็เลยกลับมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะหา last boss ตัวจริงตัวใหญ่นะครับและก็ผู้เล่นเนี่ยใหม่ทั้งหมดครับรวมถึง last boss ที่แอบลงมาเล่นเกมนี้ด้วยนะในครั้งนี้เนี่ยคือแบบว่าเออแอบประปั่นประสาทพระเอกแล้วคนอื่นๆให้แบบคอยตามนางเลยเนาะเออส่วนตำรวจก็หาเกาะเป็นว่าเล่นเลยเอ๊ะเกาะมันอยู่ไหนหาไม่เจอสักทีนะฮะซึ่งภาคนี้เองครับก็มีความโหดแล้วก็มีความแอคชั่นที่เพิ่มขึ้นมากมากเลยนะฮะเพราะว่ามันคือการกลับมาแก้แค้นนั่นแหละฮะแต่แกฉันก็ได้เอะอะในใจว่าแกจะแก้แค้นกี่โมงเหมือนเอาตัวเองเข้าไปให้ตัวเองเจ็บตัวเล่นๆซ้ำๆมาเนาะแถมตัวซีรีส์เองเนี่ยคือทิ้งปมไว้มากมายในเจ็ดตอนเนี่ยคือแบบไม่กระจ่างไม่เคลียร์อะไรเลย <laughs> นะฮะเกมในในที่เล่นในซีรีส์นี้ก็อาจจะน้อยไปหน่อยเนาะส่วนตัวเนี่ยก็ชอบนะเกมในนั้นเกมใหม่ที่บอกนะฮะและน่าจะปล่อยเกมอื่นๆในภาคสามแน่นอนฮะน่าจะมีเล่นต่อแน่นอนนะครับดูจากซีรีส์ตรงนี้แล้วมีแน่นอนนะต้องมาลุ้นต่อหาว่าภาคสามของเราเนี่ยตัวละครทุกตัวจะจบลงแบบไหนต้องไปลุ้นต่อนะฮะแต่ขออีกนิดนึงแล้วกันนะอยากได้เปลือกทุเรียนไปจัดการอิมนางหมอดูมากโคตรหน้าหมั่นไส้สุดๆเลยฮะแช่งคนอื่นเก่งเหลือเกิน